ค่าเอกสารจริงๆ100 บาท แล้วก็มีค่าไปรษณีย์60 บาทนะคะ ให้ไปช่วงเช้าๆจะดีที่สุดนะคะ เพื่อไม่ต้องรอคิวเยอะ ไปยังอาคาร 6 กองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะคะ รีวิวการทำหนังสือรับรองความประพฤตินะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากทำเองแนะนำให้ทำเองเลยเพราะว่าประหยัดเงินได้มากนะคะ ค่าเอกสารจริงๆ100 บาท แล้วก็มีค่าไปรษณีย์60 บาทนะคะ ใช้เวลาทำเอกสารไม่นานประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ก็อยากแนะนำให้ไปทำด้วยตัวเองจะดีกว่า เพราะว่าถ้าจ้างเอเจนซี่เนี่ยจะตกประมาณ 2,000 ถึง 5,000 เอกสารตัวเนี้ยนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ขอวีซ่าแต่งงานที่ประเทศอื่นๆ ไปเยี่ยมญาติประมาณนี้นะคะ และเป็นอีกหนึ่งเอกสารที่สำคัญมากๆ เผื่อเพื่อนๆไปทำแนะนำเลย ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ก็เอาตามสะดวกนะว่าใครจะ BTS ก็ไปลงสยามนะคะ แล้วก็อาจจะต่อพี่วินหรือแท็กซี่บอกให้ไปประตู 5 ถนนอังรีดูนังนะคะ ก็ไปจอด drop ตรงนั้นก็ได้ แล้วก็เดินเข้าไปตรงยาวๆ ไปยังอาคาร 6 กองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะคะ เดินผ่านประตูนั้นไปก่อนนะ เราต้องไปเดินเข้าประตูที่มีป้ายติดว่าศูนย์บริการออกหนังสือรับรองความประพฤตินะคะ และเอกสารตัวนี้ขอได้เฉพาะเป็นแบบฟอร์มภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ แล้วก็สำหรับใครที่จะเอาไปจดทะเบียนสมรสนะ แนะนำเพราะว่าบนเว็บไซต์ไม่ได้มีแจ้ง เขาต้องการเอกสาร1ตัวอันนี้เป็นเอกสารที่เราต้องให้แฟนหรือว่าคู่หมั้นเรานะคะ เป็นคนเขียนให้แฟนไปถ่ายเอกสารตัวพาสปอร์ตนะคะ ของเขาหน้าพาสปอร์ตที่มีรูปข้อมูลเขาต่างๆนานาปุ๊บเสร็จแล้วก็ให้เขาเขียนประมาณว่ากระผมนายนี่นี่นี่จะเชิญนางสาวนี่นี่นี้เลขพาสปอร์ตนี้นี้นี้เกิดวันที่นี้นี้เพื่อเดินทางไปยังประเทศนี้และจดทะเบียนสมรสหรือแต่งงานประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นข้อความเชิญนะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ให้เขาเซ็นรับรองสำเนาถูกต้องแล้วก็ลงลายมือชื่อลายเซ็นแล้วก็วันที่นะคะ ไม่ต้องขีดค่านะ อันนี้เป็นจากที่กุ๊กคุยกับเจ้าหน้าที่มา แล้วก็ส่วนใหญ่เอกสารที่ใช้แทบจะไม่ต้องทำอะไรไปเลยนะคะ ไปตัวเปล่าได้เลยพกไปแค่ใบเกิดสูติบัตรใบเปลี่ยนชื่อใบเปลี่ยนนามสกุลถ้ามีนะคะสำเนาพาสปอร์ตแล้วก็พาสปอร์ตสำเนาบัตรประชาชน แล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงก็ต้องพกไปด้วยนะ ทะเบียนบ้านถ้าใครอยากพกเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวกับตัวเองไปเพิ่มพกไปได้เลยเพราะว่าอย่างบางโต๊ะที่กุ๊กเจอกุ๊กไปมา2รอบนะเจ้าหน้าที่โต๊ะนี้บอกตัวนี้ไม่ต้องการแต่เจ้าหน้าที่อีกโต๊ะนึงตัวนี้ต้องการนะประมาณนี้แนะนำให้เตรียมไปเผื่อก็ดีเหลือดีกว่าขาดนะคะจะได้ไม่ต้องแวะไปบ่อยๆให้เสียเวลาตัวเองด้วยให้ไปช่วงเช้าๆจะดีที่สุดนะคะเพื่อไม่ต้องรอคิวเยอะแล้วก็บางทีไปช่วงประมาณ 8 โมงไปกดบัตรคิวรอนะคะเขาจะเริ่มทำงาน 8 โมงครึ่งนะคะปิด 4 โมงครึ่งแนะนำให้เพื่อนๆกะเวลาไปให้ดีไปช่วงเช้าจะดีมากคนยังไม่ค่อยเยอะแล้วก็จะได้คิวไวนะคะรูปก็ไม่ต้องถ่ายไปนะคะรูปทางพี่เจ้าพนักงานที่เป็นตำรวจเนี่ยเขามีกล้อง ถ่ายให้เราเลย และส่วนใหญ่เอกสารตัวนี้ที่ถามเจ้าหน้าที่มาเขาบอกอยู่มีอายุได้ประมาณ 6 เดือนนะคะ ก็อาจจะต้องถามทางประเทศปลายทางที่เราไปด้วยนะว่าใบตัวเนี้ยของเราอะถ้าใช้ที่นู่นอะมีอายุได้กี่เดือน อันนี้ก็ต้องถามด้วยทั้งสองฝั่ง เพราะว่าประเทศไทยอาจจะบอกว่า 6 เดือน แต่ปลายทางอาจจะบอกว่าสำหรับตัวนี้ได้แค่ 3 เดือน 4 เดือนอะไรเงี้ย ก็ให้เช็คเรื่องนี้ให้ดีนะคะ แล้วก็แพลนเวลาให้ดีแค่นี้เลยหลังจากที่ทำเอกสารเนี่ยก็จะมีให้เช็คด้วยนะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆเช็คให้ดีให้ละเอียดตัวเลขพาสปอร์ตเราตรงไหมชื่อนามสกุลเขียนถูกไหมนะคะ ต่างๆนานา จะได้ไม่ต้องกลับไปทำใหม่ แล้วก็จะได้ไม่เสียเวลา โดยรวมเสร็จสรรพนะทำกับเจ้าหน้าที่เสร็จปุ๊บก็ไปจ่ายตังค์เรียบร้อยเขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเราจะกลับมารับที่นี่อีกครั้ง หรือว่าเราจะให้ส่งไปรษณีย์สำหรับกูก็คิดว่าเอ้ยส่งไปรษณีย์ดีกว่าสะดวกนะคะเป็นแบบ EMS เสียค่าไปรษณีย์60 ค่าเอกสาร 100 เท่านั้น อันนี้เป็นอะไรที่ทำให้ประหยัดขึ้นมาได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำเอกสารขอวีซ่าประเทศนั้นๆนะคะ หวังว่ารีวิวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กำลังขอวีซ่าไปแต่งงานหรือว่าไปเยี่ยมญาติจำเป็นต้องใช้มาเอกสารตัวนี้ ก็ศึกษากันให้ดีนะคะ